สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรปักหลักสิบบน8รอบนะคะ8รอบติด รอบก่อนหน้านั้นนะคะ สูตรนี้ของเรานะคะเคยใช้ วางหนึ่งแล้วเดินต่อไปเลยนะคะ แต่รอบนี้ขอวางทั้งหมดเลยนะคะ ทุกท่านนะ ขอวางทั้งหมด6ตัวแล้วเราจะนำมาตัดกับสูตรที่2นะคะ ที่สูตรที่2คือสูตรใหม่นะคะดิฉันจะทำให้ดูอีกสูตรนี้ เพื่อจะได้นำไปตัดกับชุดนี้นะคะ ทุกท่านนะอ่ะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเราก่อนนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้ เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับสูตรที่1เนาะ สูตรที่1เดี๋ยวจะไปตัดกับสูตรที่2นะคะ ทุกท่านนะอย่าคิดว่าอุ้ยมันเยอะขนาดนี้ไม่ถูกได้ยังไงใช่ค่ะ เยอะขนาดนี้ไม่ถูกก็มีเหมือนกันนะคะเราจะมาลุยกันเลยสำหรับสูตรปักหลักสิบบนนะคะ เพื่อนๆ FC ของเราขอเข้ามานะคะดิฉันก็เลย ทำไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สูตรที่1นะคะ สูตรที่1เราจะใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบนนะคะ แสนบวกหน่วยบนเลยนะคะ แล้วเรานำไปบวก1นะคะ แสนบวกหน่วยบนบวก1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 แล้วก็บวก1นะคะ1บวก0ได้1เรานำ1มาวาง1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1เป็น4 4บวก1ได้5 5บวก1เป็น6ใช้เลขทั้งหมด6ตัวประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันในรอบต่อมาวันที่31กรกฎาคม66 260453นะคะ เลขที่ออกก็คือ453ค่ะ หลัก10ก็คือเลข5นะคะ ทุกท่านนะมาไหมมาค่ะ ถูกต้อง มาดูกันต่อในรอบต่อมา31กรกฎาคมไปใช้16สิงหานะคะ2บวก3เป็น5 5วางค่ะ5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้10ก็คือ0นะคะ5 6 7 8 9 0ทีนี้เราไปดูในงวดวันที่16สิงหานะคะ16สิงหา471782นะคะ หลัก10คือเลข8 8ก็มีมาให้เราได้เห็นได้ใช้กันนะคะทุกท่านนะ ไปดูกันต่อในรอบต่อมา16สิงหาไปใช้1กันยานะคะ4บวก2เป็น6ค่ะ6บวก1ได้7ค่ะ7บวก1ได้8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก1ได้1นะคะ6 7 8 9 0 1ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า1กันยายน66รางวัลที่1ออกอะไรคะ915478นะคะ478ค่ะ หลัก10ของเราคือเลข7มีไหมคะ7มาค่ะ ตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ ไปต่อกันนะคะรอบต่อมาวันที่1กันยาไปใช้16กันยานะคะลุยต่อค่ะใครๆก็ทำได้นะคะลักษณะแบบนี้9บวก8เป็น17นะคะ สูตรง่ายๆ7บวก1ได้8บวก1เป็น9บวก1เป็น10บวก1เป็น11บวก1เป็น12นะคะ7 8 9 0 1 2ทีนี้เรามาดูกันในรอบต่อมาเลขที่ออกนะคะ16กันยา3 2 0 8 1 2นะคะ812ค่ะเลขที่ออกเลขที่มาเลขที่ใช่นะคะ เลข1มานะคะถูกต้อง ไปต่อนะคะ16กันยาไปใช้1ตุลานะคะ3บวก2เป็น5 5วางนะคะ5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0นะคะได้5 6 7 8 9 0ทีนี้เรามาดูกันนะคะใน1ตุลาคม66รางวัลที่1ออก7 2 7 2 0 2นะคะ202ค่ะ เลข0ก็มานะคะถูกต้อง ในหลัก10นะคะหลัก10นะ มาดูใน1ตุลาไปใช้16ตุลาคมนะคะทุกท่านไปต่อค่ะ7บวก2เป็น9 9วางค่ะ9บวก1เป็น10ได้0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2บวก1เป็น3บวก1เป็น4ได้9 0 1 2 3 4เลขที่ออกในงวดวันที่16ตุลาคม66รางวัลที่1ออก9 3 1 4 4 6 2ตัวล่างออก4 4 4 4 6ค่ะ มีไหมคะเลข4มีให้เราได้เห็นได้ใช้ในหลัก10บนนะคะ ต่อสิคะรออะไร16ตุลาไปใช้1พฤศจิกายนนะคะ9บวก6เป็น15ได้เลข5 5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0นะคะ เลขที่ออกในรอบต่อมานะคะ3ตัวบนของรางวัลที่1 7 4 3 9 5 1นะคะ9 5 1 เลข5มาในหลัก10บนนะคะ5มาในหลัก10บน ทีนี้เรามาดูกันใน1พฤศจิกายนนะคะ1พฤศจิกายน ไปใช้วันที่16พฤศจิกายนนี่คือรอบดีเดย์นะคะทุกท่านนะรอบดีเดย์ที่ทุกท่านรอคอยนะคะมาแล้ว7บวก1ได้8ค่ะนะ8มาแล้วนะคะ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2บวก1เป็น3 8 9 0 1 2 3นี่ไงตัวเลข10หน่วยบนของเราสูตรนี้เป็นหลัก10นะคะหลัก10นะคะอันนี้คือปัก หลัก10บนนะคะ สูตรที่1ค่ะ สูตรที่1นะคะทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาดูนะจะได้เลขอะไรไปใช้8 9 0 1 2 3ทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรที่2เรามาดูในส่วนสูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะสูตรนี้ก็เดินดีพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะรอบนี้มาดูกัน สำหรับสูตรที่2นี้นะคะ16พฤศจิกายน2566ปักหลักสิบบนสูตรที่2ลุยเลยค่ะสูตรนี้ใช้หลักแสนบวกหน่วยที่4นะคะแสนบวกหน่วยที่4 2บวก1เป็น3 3วางต่อเลยนะคะทุกท่านนะอันนี้ดิฉันขอเป็น3วางต่อบวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1ได้6บวก1เป็น7บวก1ได้8สูตรนี้ก็เดินเลข6ตัวเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปตัดกันในรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายดิฉันจะตัดให้ดูว่าจะเป็นยังไง ไปดูวันที่16นะคะ16สิงหาคม66รางวัลที่1ออก471782นะคะเลขที่ออกก็คือ782หลัก10ก็คือเลข8มีไหมคะ ถูกต้องนะคะมี ไปกันต่อในงวดวันที่16สิงหาไปใช้1กันยานะคะ4บวก2เป็น6ค่ะ6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้10บวก1ได้11 6 7 8 9 0 1มาดูเลขที่ออกในเลข3ตัวบนของรางวัลที่1วันที่1กันยายน66 9 1 5 4 7 8 2ตัวล่างออก91นะคะเลขที่ออกก็คือ478นะคะคลิปต่อไปจะเป็นเลขหลักหน่วยนะคะสูตรใหม่กับสูตรเก่ามาตัดกันดูรอบนี้จะเป็นยังไงหลักหน่วยนะคะทุกท่าน ท่านใดที่รอเลขหลักปักหลักอยู่ก็รีบดูแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ หลัก10สูตรนี้คือเลข7 7มาไหมคะมาค่ะ ถูก ไปต่อค่ะ มาดูในงวดวันที่1กันยาไปใช้16กันยายนนะคะ ขอขีดไว้ก่อนนะคะทุกท่านนะ9บวก1เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5ได้0 1 2 3 4 5นะคะทีนี้เรามาดูกันในรอบวันที่16กันยานะคะ รางวัลที่1ออก3 2 0 8 1 2เลขที่ออกก็คือ812นะ เลข1หลัก10มาไหมคะมาค่ะ มีให้เห็นนะคะ ไปดูกันต่อในรอบต่อมาวันที่16กันยาไปใช้1ตุลานะคะ3บวก7เป็น10ได้0อีกแล้ว คำตอบตัวเดียวกัน0 1 2 3 4แล้วก็5นะคะ ไปดูในรอบวันที่1ตุลาคม66รางวัลที่1ออก7 2 7 2 0 2นะคะเลขที่ออกก็คือ202ค่ะ เลข0มานะคะ0ก็มาตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะคะถือว่าถูก ไปต่อกันเลยนะคะรอบนี้1ตุลาไปใช้16ตุลานะคะ7บวก5เป็น12 2บวก1ได้3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 2 3 4 5 6 7ทีนี้เรามาดูกันในรอบวันที่16ตุลาคม66 9 3 1 4 4 6ค่ะ <coughs> หลัก10ก็คือเลข4นะคะ เลข4คือหลัก10มานะคะมาทั้ง4ทั้ง6เลย รอบนี้มา0กับ2รอบนี้มา1กับ2นะคะอันนี้มา7กับ8อันนี้มา8ตัวเดียว2ไม่ถึงนะคะ2มาไม่ถึง ทีนี้เรามาดูกันในรอบต่อมางวดวันที่16ตุลาไปใช้1พฤศจิกายนนะคะ9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก1เป็น2บวก1เป็น3บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6นะคะ1 2 3 4 5 6ทีนี้ไปกันต่อในรอบวันที่1พฤศจิกายน66รางวัลที่1ออก7 4 3 9 5 1หลัก10ก็คือเลข5เลข5มาไหมคะมาค่ะ ตามด้วยเลข1โอ้สุดยอดนะคะรอบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเน้นให้นิดนึงนะคะทุกท่านนะขอขีดเน้นให้นิดนึง8มา ตามด้วย7หลักร้อย อันนี้7กับ8 1มาที่1กับ2อันนี้คือดิฉันสื่อให้เห็นว่าเขามีสิทธิ์เดินด้วยกันเหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นไหม ตามมานะคะ จะมาหน่วยหรือมา10ก็แล้วแต่ อ่ะ4มา6มานะคะ รอบนี้5มา1มานะคะมาที่หลักหน่วย 10หน่วยเดินได้นะคะ10หน่วยเดินได้1 1 2 3 4 5รอบ มาดูรอบดีเดย์ของเราจะเป็นเช่นไรคะเดี๋ยวขอเน้นตัวนี้ก่อนนิดนึงนะคะทุกท่านนะ8 7 8 7 1 1อันนี้มา3ตัวเลยเนี่ย0 0ตรงนี้2ไม่มา โอ้สูตรนี้ชอบเดินตัวเดียว สูตรที่1ชอบเดินตัวเดียวนะคะบอกอย่ามายุ่งกับกู เขาบอกอย่ามายุ่งกับกูกูไปคนเดียว รอบนี้นะคะรอบดีเดย์ยังไม่ทราบนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวดิฉันจะเอาสูตรเด่น10หน่วยบนมาเทียบดูนะคะจะมีตัวไหนที่ชน รอบดีเดย์มาดู7บวก9เป็น16นะคะได้เลข6 6มาแล้ว1ตัว6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น10ได้0บวก1ได้1 6 7 8 9 0 1ไอ้ยะ เอาแล้วเอาแล้วอันนี้ก็คือปัก10บนนะคะปักหลัก10บน สูตรที่2ค่ะสูตรใหม่นะคะ อันนี้คือสูตรใหม่นะ6 7 8 9 0 1ขอวางตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเผื่อจะได้จับคู่นะคะทุกท่านนะ6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1ตัดดูสิคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองตัดย้อนดูให้นะคะ ดิฉันจะลองตัดย้อนดูให้ สูตรนี้31สูตรนี้16เราก็ต้องลุยตั้งแต่16ไปนะคะลุยตั้งแต่16 31กรกฎาคมเป็นต้นไป ดูนะว่าจะได้เลขอะไรตัดออกมาแล้วแต่ละงวดแต่ละรอบนะคะ3ไม่มี4ไม่มี5มี6มี7มี8มี5 6 7 8มีอยู่4ตัวผลปรากฏเลขที่ออกก็คือ782นะคะมาที่เลข8นะคะทุกท่านนะ มาที่เลข8ตัวนี้ ตามต่อค่ะ6 7 6 7 8 9 0 1เฮ้ย ได้ตัวเดียวกันเลยอ่ะ มาทั้งหมดเลย6 7 8 9 0 1ผลปรากฏเลขที่ออกคือ78นะคะ ต่อมานะคะ0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 0 1 2ค่ะ0 1 2ตัด ผลปรากฏออก8 1 2นะคะมาที่เลข1ค่ะ พอเราตัดก็เหลือ3ตัวก็มาเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกท่านมาดูค่ะ0 1 2 3 4 5 0 1ไม่มี2ไม่มี3ไม่มี4ไม่มี5มีไอ้ยะ ได้0กับ5ผลปรากฏเลขออก0 2อุ้ย ถูก2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7ตัดได้2ได้3แล้วก็ได้4ออก4 4 6เลข4มานะคะ ถูกต้องค่ะ มาดูกันต่อในรอบต่อมานะคะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6รอบนี้ได้5กับ6เลขที่ออก951ออกที่เลข5ถูกต้อง เป็นไงคะเป็นยังไงล่ะรอบนี้ เรามาตัดกันดูสำหรับสูตรนี้ดูนะคะ2สูตรนี้จะเป็นยังไงคะ8 9 1 0ว้า8 9 0 1 4ตัว8 9 0 1นะคะ8 9 0 1หลัก10นะคะ อันนี้คือสูตรปักหลัก10บนนะทุกท่านนะสูตร1กับสูตร2ตัด สูตร1สูตร2ตัดเหลือ8 9 0 1ในหลัก10นะคะวางหลัก10ได้เลยสำหรับชุดนี้นะคะทุกท่านเดี๋ยวดิฉันจะเอาชุดเด่น10หน่วยมาประกบดูซิ ว่าเขาจะได้เลขอะไร เด่น10หน่วยบนนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวดิฉันจะยังไม่เอาชุดนี้มาตัดนะยังไม่เอาเดี๋ยวเอา10หน่วยมาตัดก่อน จะได้เห็นชัดเจน มาดู2ชุดนี้เขาจะอยู่แค่10กับหน่วย7 8 1 2 9ไม่ต้องดูสูตรอื่นสูตรที่1นี่แหละเพราะสูตรที่1เขาหลุด2งวดติดแล้วงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเข้าแล้วฮะเดินต่อแล้วรอบนี้ก็ต้องเดินต่อ7 8 1 2 9จะต้องมีในหลัก10หรือหลักหน่วย1ตัวแน่นอนนะคะ7 8 1 2 9เดี๋ยวเราจะมาชนกับตัวนี้สิสูตรเล็กเนี่ยชุดเล็กนะคะ10หน่วยบน7มี เดี๋ยวฉันจะขีดให้7มี8มี7 8 1 1อยู่ตรงนี้2ไม่มี9มี7 8 9 1ค่ะ ตัวที่เป็นเลขหลัก10หลักหน่วยใน รอบนี้นะคะ7 8ใน10กับหน่วยจะต้องมี7 8 9 1ต้องมีให้เห็นนะคะตัวที่เหลือเอาไปผสมเลยได้เลยนะคะเอาตัวที่เหลือไปผสมเป็นหลักหน่วยได้เลยนะคะ10หน่วยตัวไหนจะอยู่10ตัวไหนจะอยู่หน่วยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามา ได้7 8 9 1แล้วนะ7 8 9 1 7 8 9 1ขาดที่เลข2เลข2ไม่มีใน10หน่วยแน่ๆรอบนี้แต่จะมาหลัก10หรือหลักหน่วยเท่านั้นแหละ แต่สูตรนี้เป็นหลัก10นะ ก็คือ ตัวที่ชนมาคือ7 8 9 1และตัดออกมานะคะ7มีอยู่สูตรเดียวมี8มี9แล้วก็มี1นี่ค่ะตัวที่ ทุกท่านจะต้องนำไปใช้ในหลัก10หรือหลักหน่วยก็คือ7 8 9 0 1ก็คือ89นะคะ891นะคะนี่คือตัวเน้นนะคะ เน้น3ตัวนี้นะคะทุกท่านนะให้เน้น3ตัวนี้ ใน10บน เราจะมาเขียนตรงนี้ก่อนดีกว่า หลัก10บนของเราจะเน้นไปที่8901นะ หลัก10บนก็คือ8 9 0 1นี่คือตัวเน้นนะคะ แต่เน้นอยู่ที่891เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาดูกันในส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยบน นี่คือชุดสัดส่วนนะคะทุกท่านนะชุดสัดส่วนที่เราได้มา4 3 9 0 2 5มาชนตอนนี้ก็คือ9กับ0นะคะชน9กับ0แล้วนะคะตอนนี้นะ เอา9กับ0เป็นหลักนะคะในนี้ไม่มีหลักเลข8กับเลข1นะคะในชุดนี้ไม่มี8ไม่มี1ชนที่9กับ0เท่านั้น แสดงว่าหลัก10นี่คือยืน9กับ0ได้ ส่วนหลักหน่วยก็จะเอาไปเป็นเอาอยู่ที่เลข8หรือเลข1หรือเปล่าไม่น่าจะใช่ ถ้าชนตัวนี้ก็คือ9กับ0 4 3 9 0 2 3 0 9 2 3 0 9 2 0 เอ้า 4 3 9 0 2 4นี่3 9 0 2 9 0 2 3ที่ชนอยู่ในชุดนี้นะ ที่ชนชุดวินเนี่ย409 34 42 3 4จะไปหลัก เลข4ของเราจะไปหลักร้อยจริงไหมงวดนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะตัวเลขของหลักสิบเราเนาะ x 8 x x 9 x x 0 x x 1 x เอ้ยเลข9นี้คือดับหลัก10ขาดนะเลข9นะ อันนี้ให้ซื้อน้อยๆไว้นะคะซื้อน้อยนะ ให้ซื้อน้อยไว้นะคะเลข9ตัวนี้ในหลัก10นะ เฉพาะหลัก10นะคะให้ซื้อน้อย เพราะว่าเลขหลัก10ของคุณพี่อริสานี่คือเป็นเลขตัวดับขาดหลัก10เลข9นะคะ นี่ออกมาแบบนี้ทุกงวดที่ตัดออกมาก็คือเข้าทุกงวดที่เราทำให้ดูนะคะที่ทำให้ดูนะ ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังถ้าเกิดว่า ใน3ตัวนี้890นี้9ซื้อน้อยให้เน้นไปที่8กับ1นะคะถ้าทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าเป็นเน้นไปที่8กับ1แล้วนะทีนี้นะ8กับ1นะคะทีนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปในส่วนสูตรหลักหน่วยบนนะคะทุกท่านนะขอให้โชคดีเจอกันในคลิปหน้า สำหรับรอบนี้นะคะ สวัสดีค่ะอันนี้คือมาจับเป็นตัวเลขวางให้เห็นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ